สุขภาพการงานการเงินมีไหมคะ
มีค่ะ
ทุกตรงเลยไหมคะ ทุกข้อเลยเนาะ ปัญหาสุขภาพการงานการเงินมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการแท้งเด็กใช่ไหมคะ ให้เงินเขาไปทางอ้อมเนาะ
มี ใช่
อ่า ให้เงินเขาไปทำแท้งค่ะ ทางอ้อมค่ะ
ทงตรงมีเปล่า
ทางตรงมีไหมคะ ทำเองมีไหมคะ
มันไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าตอนนั้นมันเดือนเดียวแล้วมันเลิกกับแฟนแล้วก็ไปให้ยายเขาเอาออกไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า
อ๋อ แล้วแล้วแม่มั่นใจยังไงคะว่ามีหรือไม่มี แม่ต้องรู้สิ
สมัยนั้นไม่ไม่รู้ว่า
ตัวเองไม่มั่นใจค่ะ ว่าตัวเองก็ทำด้วยหรือเปล่าค่ะ
แต่ว่าที่ให้เงินเข้าไปเนี่ยแน่นอนเนี่ย
แต่ที่ให้เงินเขาไปคือชัด ค่ะ
หนึ่งคนใช่ไหม
ให้เงินเขาไป
หนึ่งคนค่ะ
ชีวิตมีปัญหาท่านเทวดาว่าอย่างไร
เคยทำครั้งหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้ไปเกิดกันหรือยัง
ยังไม่เกิดหรอกค่ะ
เด็กใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่เจ้าค่ะท่านเทวดา
ข้านี้เลยเห็นเดินมาสองหนาเป็นหญิงและหญิงนั่นแหละครา
ก็ลูกตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
นั่นแหละนะมีเด็กมานี้เอ๋ย เขาจะคิดว่าลูกเขาหรือเปล่า แต่ให้รู้ว่าลูกเขานั่นแน่เอ๋ย
ก็คือลูกแม่นั่นแหละที่บอกว่าไม่แน่ใจหนึ่งแล้วก็ให้เพื่อนยืมไปอีกคนก็คือหนึ่งอีกหนึ่งดวงค่ะ
ลูกเธอหนึ่งแน่นอน
เป็นสองดวง
แท้งโดยธรรมชาติที่เราไม่รู้ตัวก็ ก็ถือว่าแท้ง
พร้อมชดใช้ไหมคะแม่
อ่ะ
พร้อมค่ะ
ยินดีจะชดใช้หรือเปล่า
ยินดีชดใช้ค่ะ ยินดีค่ะ
ยินดีที่จะจัดการให้เด็กไปเกิดเลย
แล้วที่ส่งบุญให้
ไม่ได้ค่ะ
เดือนไหน
ไม่ได้รับเลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ที่ทำทุกวันทุกวัน
ทำบุญให้ได้รับไหม
ดามทำบุญให้ได้รับไหม
อ่า ท่านเทวดาตอบ
ท่านเทวดาช่วยเมตตาตอบหน่อยค่ะ
ท่านเอ๋ยตอบจริงๆหนา บุญส่งมาได้รับไหมนั่นเอ๋ย บางทีก็ได้นิดๆหน่อยๆ บางทีค่อยแทบไม่ได้นั่นแหละเอ๋ย นิดหน่อยแค่เสี้ยวอุ่นๆ รู้สึกดีรู้สึกดีแค่นี้เอง แล้วก็หายกลับไปเป็นอีกเหมือนเดิม ไม่ได้เพิ่มให้หายไปจากกัน
เพราะแม่ไม่รู้ชื่อเขา
คือขอบอกนะ
เพราะว่าไม่รู้ชื่อเขา
แจกจากหน้าซองอ่า
ตั้งใจฟังหน่อย
ฟังหลวงพ่อ
บางทีเนี่ย เราก็ตั้งใจทำบุญ
อ่า
บุญเนี่ย มันจะเกิดขึ้นสมบูรณ์แบบก็มีเรื่องของการที่เราตั้งใจให้แล้วก็ผู้รับ ถ้าผู้รับอ่ะ เขาไม่ได้เป็นแหล่งบุญอ่ะ เธอก็ไปปลูกข้าวบนถนนน่ะ มันจะปลูกขึ้นหรือเปล่าล่ะ เธอก็ไปสืบดูว่าคนรับเนี่ยเขา บำเพ็ญเพียรจริงหรือเปล่า เขาปฏิบัติดีศีลครบหรือเปล่า เขาไม่ใช่ใช้ชีวิตเหมือนกับพวก นักธุรกิจหากินกันอย่างนี้ เธอก็ไปทำบุญกับคนธรรมดาก็ไม่ต่างกัน เผลอๆทำบุญกับคนธรรมดายังมากกว่าคนที่มาแต่งเครื่องแบบ แล้วก็ไปหากินกับ พระพุทธศาสนา อย่าคิดว่าไปทำบุญกับวัดนู้นวัดนี้พระองค์นู้นองค์นี้ แล้วจะได้บุญ เธอก็ต้องได้เข้าใจว่าการที่จะได้บุญก็ต้องไปทำบุญกับคนที่เขามีบุญ ไม่ใช่แบบว่า ไม่สวดเออไม่สำรวจไม่ตรวจตาดูเอาแบบว่า อะไรก็ได้ขอให้แต่งเครื่องแบบ มันก็ได้แต่มันก็เหมือนได้ทานมันไม่ได้บุญอะไรนักหนาแล้วเขาไม่ได้มีบุญนี่ นี่ไม่ได้ไปว่าใคร แต่เราเป็นคนที่จะสร้างกุศลเราก็ต้องเลือกไปสืบไปสอบให้ดูดีศีลครบหรือเปล่าบำเพ็ญเพียรหรือเปล่า มีกิเลสมากกิเลสน้อยอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นไปบวชวัดนางโนนะฮะหลวงพ่อเขาทำให้ก็เขาทำส่งใบสีเคยเล่าให้เขาฟัง
แต่ถ้าจะได้บุญมากที่สุดเนี่ย ทำเองเลย
บุญบวชนี่แหละค่ะ
บำเพ็ญเพียรทำทำตัวเองให้เป็นพระ
อืมใช่
แล้วก็บำเพ็ญนั่นแหละแล้วก็ให้บุญเขาไปเขาจะได้มาก ไม่ฝากไว้กับคนอื่นเนี่ย ได้นิดๆหน่อยๆลุ้นเอาแต่ส่วนใหญ่ ไม่ก็ได้หรอกได้มันก็ไปแล้วเด็กมันไม่ไปมันแสดงว่ามันไม่ได้ ตามนี้ข้อมูล
ค่ะ
ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย มนุษย์เลยนั่นหนอ ทำบุญไม่ถูกต้องพอ บุญนั่นหนอก็ไม่มากพอถึงเช่นกัน
แล้วบอกว่าทำมาทั้งทำมาทั้งสิบปียี่สิบปีแล้วทำไมไม่ได้รับเลยทำกับใครอ่ะ อ่ะ จะจะให้บุญมากสุดทำเองเลย
ค่ะ
เอาตัวเองนี่แหละถือศีลบวชให้มันแบบว่าเข้มข้นไปเลย
ค่ะ
อ่ะทีนี้จะส่งสองคนไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะส่งขอส่งค่ะ ชดใช้
ทั้งสองน่ะท่านเอ๋ย
ท่านเท ค่ะ
ทำบุญเลยนั่นแหละนะ บุญบวชยี่สิบห้าวันนั่นแหละครา
บวชยี่สิบห้าวัน
นั่นแหละนะท่านเอ๋ยอย่างนี้แล เป็นหญิงทั้งคู่แหละท่านเอ๋ย หนูก็เลยมานั่งรอแล้วล่ะนะ
อ่ามาแล้ว
อ่า
หลวงตา
หนูชื่ออะไรลูก
อ่าแล้วไม่ไปหาแม่เพชรบ้างเหรอ
บอกไปเลย
ชื่อ
หนูชื่อกนกวรรณแล้วก็ชื่อดารุณี
กนกวัน อีกคนนึงชื่อดารุณีอ่ากนกวันกับดารุ
ค่ะ
บอกรายการที่ชอบไปเลย
ณี บอกรายการอาหารมาก่อนลูก เดี๋ยวจะให้แม่เขาไปทำให้ลูก
อย่างด่วน
ถวายสังฆทาน
อาหารที่ชอบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็กินได้ทุกอย่างนะหลวงตา
ไม่เผ็ดเนาะ
ใช่ส้มตำก็กินได้
อ่า
ไก่ย่างก็กินได้ค่ะ
อ่า พวกอาหารอีสานนะลูกเนาะปลาเผา
ปลาเผาก็กินได้ อาหารไทยก็กินได้นะสเต็กขึ้นห้างก็กินได้
อ่าได้
เฟรนช์ฟรายก็กินได้ ไก่ เค เอฟ ซี ก็กินได้ เบอร์เกอร์ แมคโดนัลล์ก็กินได้ ไอติมก็กินได้ ก๋วยเตี๋ยวก็กินได้ ผัดไทยก็ได้ กุ้งเต้นก็ได้ กุ้งสดจ้า
ใจเย็นลูก <laughs> อ่า โอเคเดี๋ยวให้แม่เขาไป
จบ
กุ้งเทมปุระ
ทำ เก่งทำ
เสียงยังไม่ดับ
อ่า ยังไม่ทำ
ไม่งั้นมันบอกไม่หยุด
นั่นแหละค่ะแม่จัดสรรมา
แล้วแล้วคนไหนชื่อที่เป็นลูกอ่ะ
บอกไปถึงสี่โมง
คนไหนที่เป็นลูกแม่เขาลูก
ชื่อกนกวรรณ
กนก
กนก
ค่ะ
วันลูกแม่
วรรณเป็นลูก
อ่า กนกวันเป็นลูกแม่
อืม
นั่งพูดอยู่นี่แหละ
อ่า อ่า
นั่งพูด
กนก
ไม่ต้องเสียใจหรอกนะว่าทำบุญแล้วไม่ได้
อยู่นี่
แต่บุญก็ไม่หายไปไหนหรอกรอให้หนูได้บุญครั้งนี้แล้วหนูก็ไปรับได้ไปเกิดใหม่ไปดูเศรษฐีเลย
อ่า ไปทำรอไว้ แม่ไปทำรอให้เขาแล้ว
อืมทำดีความดีก็ได้แต่ว่าแต่มันทำไม่ถูกที่ไม่ได้เจาะจงถึงหนูไงหลวงตา
ใช่
เออ
แม่ฟังเขา
บุญก็ไม่หายหรอกถ้าบุญหนูมีครบหนูก็ไปรับได้ แต่ทีเนี้ยมันไม่รับไม่ได้เพราะมันไม่รู้ให้ใครไงแล้วหนูก็ยังไม่มีชื่อ
อืม อืม
อืมกนกวัน
ไม่ได้ตกลงกันไว้เป็นเรื่องเป็น
ยังไม่ได้
ใช่ไม่
ราว
ไม่ได้เรียกกนกวันมารับเนาะอืม
ตัวเราเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไม่รู้ของใคร
ไม่ได้จ่าหน้าซอง
ไม่ได้จ่าหน้า
แล้วแล้ว
ใช่บุญไม่ได้หายไปไหนบุญก็อยู่นั่นแหละแต่หนูไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีแรงไปรับเอาแต่ตอนนี้หนูมีชื่อแล้วถ้าบุญบวชยี่สิบห้าวันนี้หนูก็ไปรับบุญนั้นได้หนูก็ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐี
ซอง อืม ใช่ เป็นลูกเศรษฐี
และที่สำคัญที่สุดคือมาเจรจากันต่อหน้า
ใช่ต้องเอาตัวมาคุยด้วยว่าจะเอาบุญยังไง
แล้ว
เพราะฉะนั้นเบี้ยวไม่ได้
จะไปยังไง ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอถามต่อนะลูกนะแล้วเรื่องเสื้อผ้าล่ะลูกเอาอะไรลูกเอาที่หนูอยากได้ก่อน
ว่า เสื้อผ้าเหรอ เสื้อผ้าเอาค่ะหนูเอากระโปรงสีชมพูเอากระเป๋าสีชมพูด้วยนะคะ
อ่ากระโปรงกระเป๋าสีชมพูแล้วน้องอีกคนหนึ่งอะลูก
อืม รองเท้าสีชมพูน้องก็สีชมพูเหมือนกันก็ได้ค่ะ
อ่าน้องสีชมพูเหมือนกันนะลูกอ่าแล้วสัตว์ปล่อยล่ะลูก
อืม ปล่อยชาเหรอ
หนูปล่อยอะไรลูก
ปล่อยไปเตา
ปล่อยเต่ากี่ตัวลูก
ปล่อยหอยขมสองโลปล่อยเต่าสองตัว
หอยขมสองโล เต่าสองตัว
ปล่อยปลาไหลห้าตัวพอค่ะ
ปลาไหลห้าตัวสามอย่างนะลูกอ่าค่ะแล้วบุญบวชยี่สิบห้าวันเนาะส่งน้องหนู
พอค่ะ ยี่สิบห้าวัน
กนกวัน
แล้วทำให้แม่เจ็บบ้างหรือเปล่า
ได้ ทำค่ะ
ทำการงานการเงินคือหนูเป็นคนทำทั้งหมดเลยใช่ไหมลูกค่ะ
ค่ะ
ทำจะผ่าตัดไปเลยไง
อืม
ค่ะ
บางคนเอาตายเลยแม่อืมผ่าตัดยังดี
ใส่น็อตแล้วแปดตัวไปเลยไง
ครบไปยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะได้ครบอ่า
สาธุไปได้ขอให้
แต่ว่าหนูยังไม่ได้กินน้ำเลย
อ่ะหนูน้ำอะไรลูกลืมถามขอโทษค่ะหนูเอาน้ำอะไรลูก
อืม เอาน้ำปั่นน้ำโค้กเป๊ปซี่ก็ได้ค่ะน้ำที่เด็กชอบกินนั่นแหละ
อ่าน้ำอัดลมปั่น อ่าที่มันปั่นๆนะลูกเนาะชอบกินอ่าโอเค
ใช่มันปั่นนะอร่อยดีเนาะ ชาเขียวก็อร่อยนะหลวงตา
ชาเขียว
เดี๋ยวขอ
โกโก้ก็อร่อยค่ะ
ถามเทวดา
ว่าแม่จะถามอะไรคะต่อคะ
เอาวันจริงก็ได้นะคะ
ว่าแฟนที่เสียไปแล้วอ่ะ
ได้มาบวชต่อไม่เอานะ
จบ
ก็ได้มันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
โกโก้โอนตินชาเขียว
ถ้า
บวชก่อนนี้มีสิบเจ็ดวันสิบวันเลยนะแม่เพิ่มก็คือแม่พร้อมทีเดียวเลยอ่ะมีคำถามค่ะอยากถาม
ตามนี้ไปใส่ข้าวกิน อ่า
เรื่องที่
สามี
แล้วก็เขาบอก
ที่เสียชีวิต
พระเขาบอกว่าเขาทักมาว่ามีผีตามเป็นขบวนเลยมีไหม
เรียบร้อยแล้วของเธอขอเชิญท่านเทวดาหน่อย
หนูไปแล้วเหรอคะ
มี ค่ะ
บ๊ายบายได้ของอาหารแล้วไง
เพราะอะไรแม่ถึงคิดแบบนั้น
หลวงตายังไม่ได้เช็คให้หนูเลยว่าครบหรือเปล่า
พระเขาบอก เขาบอกว่ามีผีตาม
อ่าของครบเปล่า
ครบค่ะมี
มาเยอะแยะเลย
ครบเขามีเจ้าหน้าที่
อาหาร
อ่ามีเช็ค
เช็คและบันทึกไว้
เสื้อผ้า
ให้เรียบร้อยเสื้อผ้า
อีก
ปล่อยสัตว์
เรียบร้อยปล่อยสัตว์เรียบร้อยลูก
ชัวร์
ไม่เพื่อความชัวร์
อ่าครบ
เพื่อความ
เพราะไปแล้ว
เรียบร้อยลูก
ชัวร์
มันกลับมาอีกไม่ได้
อ่า
มันมันเช็คไม่ได้แล้วใช่ไหมอ่าต้องรอบคอบถูกต้อง
เราต้องรอบคอบ ต้องเช็ครอบคอบถ้ายังไม่รู้เลยเขาจะมาบวชให้เมื่อไหร่
ขนมงั้นหนูเอาขนมเลยขนมในเซเว่น
อ่า บอกไปเลย
ขนมในเซเว่นเนาะขนม
มันหาง่ายๆหน่อย
ขนมในเซเว่นได้ไหมลูก
บวชให้เมื่อไหร่บวชให้เมื่อไหร่
บวชได้เมื่อไหร่
บวชเมษาหรือว่าไงคะ
เอางี้ขอแม่ขอต่อรอรอไอ้นี่หน่อยได้ไหม
ไม่ต่อ
ไม่
ให้
ลดไม่ได้ลดไม่ได้
ต่อรองค่ะไม่ต่อรองค่ะแม่เดี๋ยวเขาโมโห
ไม่ใช่มันมีแบบว่าคนคนที่จะเช่าบ้านน่ะเขาจะออกแล้วแม่จะทาสีบ้านให้เสร็จก่อนก็ไม่รู้
แม่จะมาได้
แม่
ว่าจะออก
เดือนไหน
จะมาเมื่อเดือนไหนเอาคำแม่ฟังคำถามก่อนแล้วแม่ตอบคำถามหนู
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัด
ช่วงไหนเมษามกรา
อยากจะมามกราหรือว่า
มกราช่วงมกราเนาะมกรากุมภาไม่เกินนะแม่นะ
อืม
อ่าสัจจะวาจานะแม่มกรากุมภาค่ะ
เอางี้ไม่เกินกุมภา
ไม่เคยกุมภา
ก็อยาก
จบ
ค่ะหนูกนก
จะมาถ้าว่าง
อย่า
วัน
แล้วจะมาเลย
ไปหวังว่า
อ่าถ้าจะเร็วกว่านั้นได้ก็เดี๋ยวจะรีบมา
จะมกราแต่ว่าหลังสุดก็คือกุมภา
ถ้าธุระเสร็จก่อนจะมานะ
ตามนี้
ตามนี้
ได้ค่ะ
โชคดี see you
อ่า
ค่ะหนูลาหลวงตาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะกนกวัน แล้วอยากถามเรื่องสามีที่เสียชีวิตเหรอคะ
แล้วก็แล้วมีพระ
สามียังมีชีวิตอยู่เปล่า
ตายไปแล้ว
สามีเสียชีวิตหรือว่าเสียชีวิตคือแม่อยาก
คนคนคนเก่าอ่ะเสียชีวิตแล้ว
แม่อยากจะถามสารทุกข์สุขดิบเขาหรือว่าไงคะ
เขาใช่
เขามีชีวิตอยู่เปล่า
เขายังไง
เสียชีวิตไปแล้วค่ะ
เห็นมีพระองค์หนึ่งกระทักว่าจะ
แล้วเธอจะบวชให้เขาได้เปล่าถ้าถามแล้ว
บวชได้ไหมถ้าถามอ่าบวชได้แต่เขาบอกว่ามีพระไม่สบายใจคือมีพระรูปหนึ่งทักเขาว่ามีผีตามเขา
ได้ เยอะแยะ
เยอะแยะ
ยังไงให้
ยังไง
จะได้ปฏิบัติตัวยังไง
เอาตกลงเอาเรื่องสามีหรือเอาเรื่องผี
เอางี้เอาเรื่องสามีก่อนแม่ผีอ่ะไปทีละเรื่อง
อืม
ถ้ามันมีถ้ามันมีสักร้อยดวงแม่ปล่อยไป
จะเอาเรื่องสามีหรือเรื่องผีก่อนเอา
จะเอาเรื่องไหน
ไม่เหนื่อย
เอาสามี
ก่อน
เอาเรื่องไหนเอาสามีค่ะที่เสียชีวิตไปชื่อ
ก่อนสามี
อยากจะทำบุญให้สามีสามีสบายไปเกิดหรือยังหรือยังอยู่ในฐานะอะไรอยู่ท่าน
นามสกุลจำได้ไหม
ศักดิ์สยามร้อยตรีศักดิ์สยามคำมีรัก
เทวดา
ท่านเอ๋ย ถ้าอย่างนี้ข้าถามก่อนนั้นเลย ข้าตอบเลยอีกก่อนได้ไหม มนุษย์บอกว่ามีผีตามตัวใช่ไหมเล่า อย่าว่าแต่เจ้าเลยนั่นนะ ไอ้นี่ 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 ไอ้นี่ทุกคา ผีนั่นหนาตามทุกคนนั่นแหละเอ๋ย อย่าไปถามหาว่าผีอะไรหนอ หากตัวเราทำดีนั่นแหละพอ
เจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละแม่
ผีนั่นหนอคงไม่ทำอะไรเราได้แล
ผีมีหน้าที่ตามเหมือนแมลงวันนี่มีหน้าที่ตามขี้อยู่แล้วแหละตามนี้
ถ้าช่างเขาแล้วถามเรื่องสามีนะคะ
งั้นสามสามีค่ะ
เอาสามีเลยโดยตรง
สามีชื่อนามสกุลอะไรคะ
ในฐานะที่เป็นครอบครัวเดียวกันตายไปอยากจะ
เป็นครอบครัวเดียวกันอยาก
ร้อยตรีศักดิ์สยามคำมีรัก
ทำบุญให้
ร้อยตรีศักดิ์สยามคามีรัก
คำมีรัก
คำมีรักตายเมื่ออายุเท่าไหร่โรคอะไร
ตายด้วยโรคอะไรกันเอ๋ย
โรคมะเร็ง
โรคมะเร็งค่ะท่านเทวดา
อายุเท่าไหร่กันเอ่ย
ช่วงที่เขาตายประมาณห้าสิบห้าห้าสิบหก
ห้าสิบห้าห้าสิบหกค่ะท่านเทวดา
แล้วยังไงกันหนอ จะให้เขามาคุยหรืออะไรพอหรือเจ้าหนอต้องการอะไรเอ่ย
เขาอยู่ดี เขายังอยู่ดีหรือเขาไปอยู่
อยากจะทำบุญให้เขาให้เขาพ้นจากความทุกข์ทรมาน
ลำบากไหม
เอ่ยชื่ออีกทีสิท่าน
ร้อยตรีศักดิ์สยามคำมีรัก
ร้อยตรีศักดิ์สยามคำมีรัก
เป็นตำรวจหรืออะไรกัน
เป็นทหาร
เป็นทหารเจ้าค่ะ
ตัวท้วมหรืออะไรหนอ
ก็ไม่ไม่ผอมนะท้วม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวท้วมใหญ่ค่ะ
ขาวขาว
ผมเตียนใช่ไหม
ผมเตียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ใส่ชุดลายทางหรืออะไร
ใช่ค่ะ ลายพรางหรือเปล่าคะ
เขา ไม่รู้ที่เขาก็แต่งชุดอ่อนมั่งลายพรางมั่งส่วนมาก
ไม่แน่ใจเจ้าค่ะ
แต่ส่วนมากจะแต่งลายพราง
นั่นไงเห็นยืนเคารพ
จะแบะ
ตะเบะอยู่
จะแบะ
อยู่ตรงไหนกันเล่าท่านเอ๋ย อยู่ข้างเสาธงเลยชาตินั่นนะ ยืนตลอดเวลา รักกันนะรักชาติศาสตร์กษัตริย์เอ๋ย
มาแล้วค่ะแม่
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ประชาติของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ไทยทั้งมวล รักชาติยิ่งกว่าใคร รักใจยิ่งกว่าหนา นี่แลยังยึดศรัทธา รักชาติหนาก็ไปไม่ได้เอ่ย
เอาตกลง
ยังอยู่
สุขหรือทุกข์อยู่
อยู่ตามเสาธง
ยืนทั้งวี่ทั้งวันท่านเอ๋ย ตะโกนเลยรักชาตินั่นแหละนะ ท่านว่าสุขหรือทุกข์ล่ะคะฝนตกแดดออกหนาก็ยังอยู่ที่เดิม
อ้าวก็
ยังไม่
ที่ถามว่าสุขบางคนตากแดดแล้วมีความสุขก็ได้
เอาแล้วไปยืนทำไมที่บ้านไม่ให้
แต่เขาเป็นทหารไงล่ะท่าน มันไม่ทุกข์ไม่สุขหรอกนะ แต่ใจอดทนอดกั้นครา ทหารกล้าต้องอยู่ได้อย่างนั้นแหละ แต่ความยึดความติดนั่นแหละท่าน ตายไปแล้วจึงหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่เสาธงอะไปหาเสาธงดูตาม
เรา ข้างลง
ไม่เคยไปสวรรค์เลย
นั้น
ไม่เคยไปสวรรค์แล้วเห็นทำบุญเก่งอยู่
ไม่ไม่ไม่ได้ไปสวรรค์ไม่ได้ไปอ่ะยืนอยู่ข้างเสาธงค่ะแม่
บุญได้ไหมก็ได้ท่าน แต่บุญนั้นไม่ได้ส่งให้ไปเกิดนะ เพราะปัญญายังไม่เกิดค่ะ เพราะใจหนามันยึดใช่ไหมแล
อ่า ผู้ที่ยึดทั้งหลายก็จะไปอยู่กับสิ่งที่ยึดตามนี้
ให้หลวงพ่อช่วยปลดปล่อยให้หน่อย จะบวชให้
เขาต้องถามเขาว่าจะปลดปล่อยได้ไหมคะ
อ่าภรรยา ภรรยาอยากให้ไปอยู่ความสุขมากกว่าการไปยืนตะเบะเสาธงตามนี้
เออจะให้ไปสวรรค์ ไม่ต้องยึดติดอะไรแล้ว
อยากให้เขาไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช
ใช่
ให้หยุ่ดการทำท่าอย่างนั้นแล้วใช่ไหมหนอ
ใช่เจ้าค่ะท่าน
ใช่
ไปไหมเล่าไอ้ทหารพอ
เทวดา
ไปไหมหนอหรือยืนตรงนี้เอ่ย ต้องถามความสมัครใจก่อนท่าน ว่าเขานั้นชอบหรือเปล่าเอ่ย นั่นข้าถามนางก่อนนะ เขาตายกี่ปีแล้วเอ่ย
ตายกี่ปีแล้วคะแม่
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วค่ะท่านเทวดา
มีหน้าเล่าตอบข้ามาเลยท่าน อิ่มตัวแล้วเอ่ยท่านเอ๋ย
ตะเบะตั้งสิบปีมาแล้ว
ไม่ไป
พอแล้วเอ่ย เสียงเพลงเลยแหบแห้งแล้วสินะ
สิบห้าปีสิบกว่า
อ่อนแรงลงแล้วแหละค่ะ นี่แหละนะถ้าไปได้ขอไปที
อ่าพงจะต้องเลื่อนตำแหน่งบ้างแล้ว
เอาไป
ไม่ได้มายืนอยู่เสาธงแล้ว
แล้วไม่ได้ไปที่บ้านอ่ะ
ไม่ได้
ให้ไปอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปปลูกให้ใหม่แล้วอ่ะ
ปลุกให้ใครกันเล่าท่านเอ๋ยข้าเลยจิตใจอยู่ตรงนี้
เออ
ข้างเสาธง
ไม่ใช่มนุษย์เอ๋ยบอกที มาอยู่นี่ตรงนี้ได้นะนะ มนุษย์ไม่มีคำกำหนดได้ เพราะใจข้ายึดตรงนี้ครับ
เอาละให้หลวงพ่อช่วย
เขาอยู่ตรงไหนเขาก็เขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ต้อง ก็เอางี้พ่อก็ปลดปล่อยเถอะแล้วก็ไปอยู่สวรรค์เด้อ
ไปอยู่สวรรค์ อย่าปลดปล่อยเจ้าค่ะท่านเทวดาเมตตาหน่อย
เดี๋ยวจะบวชให้
เดี๋ยวเมียเขาจะบวชให้
อ้าวท่านทหารเอก
ท่านทหาร
เขาจะว่ายังไงเขามีอะไรขัดข้องอะไรไหม
เปลี่ยนแปลงเลย ไปเปลี่ยนยศเพิ่มตำแหน่งขึ้นไป อยู่สบายกว่านี้หน่อยนึง
ก็ได้ท่านเอ๋ย นานเลยแล้วนะนะ ทำหน้าที่รักษาการค่ะ จบแล้วนะถึงข่าววางกันที
สาธุ
สาธุ
อ่า หลวงพ่อขอโทษ
ให้คนอื่นมาแทนตำแหน่งใหม่
คงมีคนอื่นแล้วแหละท่าน ถ้าตัวข้านี้นั่นหนอ ไปได้ก็ขอเกิดอีกพอ เป็นทหารอีกหนออีกที
อ่า ดีแล้ว รักชาติดีแล้ว
รักชาติ
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแม่แล้วไปเลย
แล้วพ่อ พ่อพ่อชื่ออะไรเจ้าคะพ่อชื่ออะไรคะ
ไปเกิดเลยนะ
พ่อเขาชื่ออะไรคะ
ศักดิ์ร้อยตรีศักดิ์สยามคำพิทักษ์
ศักดิ์สยามเนาะพ่อจะเอาอะไรอาหารการกินอะไรไหมคะ
ก็ได้หมดแหละท่านเอ๋ย อาหารเลยเมียก็รู้ดี กินได้ทุกอย่างไม่เลือกที่ นั่นแหละนะรู้ดีแก่ใจกัน
โอ้ขอบคุณขอบคุณ
อ่า ฐานอยู่ง่ายกินง่าย
กินง่ายแล้วเสื้อผ้าล่ะคะท่านชุดขาว
ชุดทหารไงเล่าเอ๋ยหรือ
เอาชุดทหารชุดทหาร
ยังรักทหาร
ว่าเลยเป็นชุดพระเหรอไม่ได้ไม่ได้ท่านพอ
ยังยังเป็นทหาร ชุดขาวไหมคะ
เพราะข้าหนอต้องการทหารใหม่อีก
เออเขายังยึดมั่นในหลักการของทหาร
เนี่ยนะอยากยึดมั่นเป็นทหารเป็นทหารอีก
ความดีความดีท่านเอ๋ยไม่มีใครเลยกล้าหาญเช่นนั้นหนา
เป็นไทยเลยนะทหาร
ไม่มีใครสละได้อย่างนี้ครา ตัวข้าหนาขอปราวนาเอ๋ย
เห็นไหมก็ยังเป็นทหารอยู่ค่ะแม่ก็ชุดทหารไม่ให้
ปู่ท้าวเวสเขาก็เหมือนกับทหารนี่แหละเขาก็ ยืนเฝ้าถือตะบองไว้ด้วย
มอง แล้ว บุญบวชกี่วันคะพ่อ
ก็ถือว่าทหารก็ไม่ได้เรื่องเสียหายใช่ไหม
ไม่เสียหายหรอกท่านเอ๋ย เรามีแต่ช่วยและให้นะ ไม่ได้กอบโกยเงินภาษีมา นี่แหละนะก็ไม่เสียใจ
อ่าทหารมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความภาคภูมิใจเขาชอบความภาคภูมิใจตามนี้เลยอ่า
พ่อบุญบวชกี่วันดีคะพ่อ
กี่วันท่านทหารเอก
ยี่สิบวันแหละท่านเอ๋ย
ยี่สิบวัน
จะได้ไปเกิดเลยนั่นแหละนะ เป็นทหารเอกอีกล่ะค่ะ ชอบนักหนาอยากเป็นอีกนั่นแหละ
อ่าจะกลับไปเป็นทหารเอก
ทหารอีกเกิดมาก็จะเป็นทหารอีก
อ่าโชคดีโชคดี
อืม ค่ะ
อย่าห่วงเลยบอกเขาเลยนะท่าน ถ้าข้านั้นไปเกิดแล้วนะ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ใจอะไรเลย
ไม่ต้องอะไรวอเรียกเขาแล้วเขาไปเกิดแล้ว ตามนี้
ใช่เพราะว่าแม่ก็ตัดสินใจเอยถือศีลตลอดชีวิตแล้ว
แม่
นั่นแหละทำดีทำไปเถิด นี่แหละเกิดใหม่อีกหนหนา เป็นทหารจะไม่ทิ้งบุญครา ก็จะทำบุญหนาควบคู่กันไป
สาธุอ่าทหารดีทหารเอก
สาธุค่ะ
ทหารเลิศตามนี้เลย
คุณอโนชาอยู่ไหนคะแม่มาลอง
จบ
ค่ะ หมดข้อสงสัยแล้วนะคะแม่
ค่ะ
ค่ะอ่ะแม่เอาไปให้แม่แดงเลยค่ะให้อธิบายต่อ
อ่า ขอบคุณท่านทหารเอกอ่าต่อไป
แม่อโนชา